ศาลสั่งจัดการคนออกหมายค้นบ้านท่านบิ๊กโจ๊ก ทำกันเกินกว่าเหตุเอาหน่วยคอมมานโดมาบุกถึงบ้าน ทำอย่างกับจับผู้ร้ายทำผิดคดีร้ายแรง คดีกำนันนกตำรวจตายทั้งคนแทนที่จะจัดการไปเลยให้จบ หลักฐานก็ชัดเจนขนาดนั้น ตำรวจที่อยู่ในงานนั้นแต่แรกแพ้อิทธิพลเงิน เลยต้องก้มหัวและเดินตามกำนันนกที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินและอิทธิพล ที่น่าตกใจไม่ใช่ตำรวจชั้นผู้น้อยแต่เป็นตำรวจชั้นระดับผู้บังคับการผู้บัญชาการ ข้าราชการถ้ารับเงินเขาแล้วก็ต้องยอมเป็นทาสเขาสินะ เหมือนเอาห่วงมาผูกคอตัวเอง ตอนนี้กำนันน่าจะคิดว่าคุ้มไหมกับการอวดบารมี ยิงตำรวจคนเดียวโดนล้างบางทั้งตระกูล ถ้าอยู่เงียบๆกินไปเรื่อยๆรอให้ตำรวจคนนี้ย้ายออกไป ก็คงสบายกินเรียบอีกหลายปี มาคิดได้ตอนนี้คงสายเกินไปแล้ว ในงานเลี้ยงนั้นมีแต่โจรมีตำรวจเพียงคนเดียวคือคนที่ตาย ในงานเลี้ยงนั้นพวกเขาเป็นเพื่อนพวกเดียวกันหมด คนที่ไม่ใช่เพื่อนแปลกปลอมคือตำรวจที่ตาย คิดว่าตำรวจในนั้นรับส่วยจากกำนันทุกเดือน คือง่ายๆประมาณว่าตัวเป็นลูกน้องกำนันแต่กินเงินหลวงและเงินกำนัน เพื่อการละเว้นไม่จับรถ10 ล้อของกำนัน จึงถือว่าเป็นลูกน้องกำนันเลยไม่ช่วยสารวัตรแบงค์ อีกมุมตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงวันนั้นอาจจะมองสารวัตรแบงค์ด้วยความรังเกียจเพราะขัดขวางทางทำกิน ปีปีหนึ่งถนนพังไปเท่าไหร่ใครอยู่นครปฐมจะรู้ดี ถนนเพชรเกษมรถ10 ล้อเลนซ้ายเลน2พังหมด10 ล้อวิ่งเลน3เลน4พอใกล้ด่านก็ค่อยลงซ้ายรถก็ติดเพราะ10 ล้อ ในงานเลี้ยงวันนั้นกำนันเปหนักมากยังไม่มีใครเปิดเผยแน่ชัดว่าวันนั้นเปไปเท่าไหร่ กำนันมีการเป หนักหน่วง อย่างที่มีการออกสื่อรถตำรวจนำกำนันให้คันละ 10,000 ต่อทริปต่อเที่ยว จักรยานยนต์คันละ 10,000 ต่อนายตำรวจผู้ขับขี่หนึ่งนายรับคนเดียวเต็มๆ 10,000 รถยนต์อีกคันละ 10,000 กระบะอีกคันละ 10,000 ตำรวจผู้ขับรถหนึ่งนายหนึ่งคันรับคนเดียวเต็มๆอีก 10,000 ถ้ามีผู้ติดตามแบ่งสรรปันส่วนกันเอง แต่ส่วนมาก จะไปคันละหนึ่งนาย ขบวนรถกำนันจักรยานยนต์ตำรวจเปิดไฟสัญญาณ นำหน้า2 คัน รถยนต์ตำรวจเปิดไฟนำหน้า 2-3 คัน ภารกิจนำขบวนรถกำนันไม่จำกัดจำนวนรถตำรวจ รถว่างจากภารกิจราชการมีกี่คันกำนันจ่ายหมด สำหรับ1ทริป หากวันนั้นมีมากกว่า1ทริปก็ทริปละ 10,000 อาจจะมีเบื้องลึกมากกว่านี้กำนันอาจเป็นแหล่งเงินทุนหลัก ของเหล่าตำรวจกลุ่มนี้ เช่นเดือดร้อนมีหนี้สินแปรพักมาสู่อาณาจักรโจรของกำนัน กำนันปลดหนี้ให้พร้อมให้เงินไปดำรงชีพ จริงๆแบบกำนันนกมีแทบทุกจังหวัด สร้างอิทธิพลมานาน จนส่งตัวเองหรือคนในครอบครัวเข้าไปเป็นรัฐมนตรีก็มี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสุดเกินคำจะบรรยาย ท้าทายอำนาจมากตำรวจอยู่ในงานตั้งเยอะ แล้วก็เบอร์ใหญ่ๆกันทั้งนั้น กลับทำอะไรไม่ได้ปล่อยให้เขายิงเพื่อนเลือดสีเดียวกันตาย แถมสถานที่เกิดเหตุก็ถูกเก็บกวาดอีก มันแสดงถึงบารมีของกำนันมากๆว่าจะทำอะไรก็ได้ ไม่กลัวมีนายมีเงินจัดการได้ทุกอย่าง จะรอติดตามว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะทำอะไรได้ไหม ยิ่งได้ยินข่าวว่าคนที่นำกล้องวงจรปิดไปทำลายคือเจ้าหน้าที่รัฐ คือสุดยอดมากประเทศนี้ ไม่ต้องมีกฎหมายแล้วหรือมีกฎหมายเพื่อใช้เป็นช่องทางในการสร้างอำนาจบารมีและเงินทอง ของคนเลวๆเท่านั้น ศาลสั่งจัดการคนออกหมายค้นบ้านท่านบิ๊กโจ๊ก ทำกันเกินกว่าเหตุเอาหน่วยคอมมานโดมาบุกถึงบ้าน ทำอย่างกับจับผู้ร้ายทำผิดคดีร้ายแรง คดีกำนันนกตำรวจตายทั้งคนแทนที่จะจัดการไปเลยให้จบ หลักฐานก็ชัดเจนขนาดนั้น ตำรวจที่อยู่ในงานนั้นแต่แรกแพ้อิทธิพลเงิน เลยต้องก้มหัวและเดินตามกำนันนกที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินและอิทธิพล ที่น่าตกใจไม่ใช่ตำรวจชั้นผู้น้อยแต่เป็นตำรวจชั้นระดับผู้บังคับการผู้บัญชาการ ข้าราชการถ้ารับเงินเขาแล้วก็ต้องยอมเป็นทาสเขาสินะ เหมือนเอาห่วงมาผูกคอตัวเอง ตอนนี้กำนันน่าจะคิดว่าคุ้มไหมกับการอวดบารมี ยิงตำรวจคนเดียวโดนล้างบางทั้งตระกูล ถ้าอยู่เงียบๆกินไปเรื่อยๆรอให้ตำรวจคนนี้ย้ายออกไป ก็คงสบายกินเรียบอีกหลายปี มาคิดได้ตอนนี้คงสายเกินไปแล้ว ในงานเลี้ยงนั้นมีแต่โจรมีตำรวจเพียงคนเดียวคือคนที่ตาย ในงานเลี้ยงนั้นพวกเขาเป็นเพื่อนพวกเดียวกันหมด คนที่ไม่ใช่เพื่อนแปลกปลอมคือตำรวจที่ตาย คิดว่าตำรวจในนั้นรับส่วยจากกำนันทุกเดือน คือง่ายๆประมาณว่าตัวเป็นลูกน้องกำนันแต่กินเงินหลวงและเงินกำนัน เพื่อการละเว้นไม่จับรถ10 ล้อของกำนัน จึงถือว่าเป็นลูกน้องกำนันเลยไม่ช่วยสารวัตรแบงค์ อีกมุมตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงวันนั้นอาจจะมองสารวัตรแบงค์ด้วยความรังเกียจเพราะขัดขวางทางทำกิน ปีปีหนึ่งถนนพังไปเท่าไหร่ใครอยู่นครปฐมจะรู้ดี ถนนเพชรเกษมรถ10 ล้อเลนซ้ายเลน2พังหมด10 ล้อวิ่งเลน3เลน4พอใกล้ด่านก็ค่อยลงซ้ายรถก็ติดเพราะ10 ล้อ ในงานเลี้ยงวันนั้นกำนันเปหนักมากยังไม่มีใครเปิดเผยแน่ชัดว่าวันนั้นเปไปเท่าไหร่ กำนันมีการเป หนักหน่วง อย่างที่มีการออกสื่อรถตำรวจนำกำนันให้คันละ 10,000 ต่อทริปต่อเที่ยว จักรยานยนต์คันละ 10,000 ต่อนายตำรวจผู้ขับขี่1นายรับคนเดียวเต็มๆ 10,000 รถยนต์อีกคันละ 10,000 กระบะอีกคันละ 10,000 ตำรวจผู้ขับรถ1นาย1คันรับคนเดียวเต็มๆอีก 10,000 ถ้ามีผู้ติดตามแบ่งสรรปันส่วนกันเอง แต่ส่วนมาก จะไปคันละ1นาย ขบวนรถกำนันจักรยานยนต์ตำรวจเปิดไฟสัญญาณ นำหน้า2คัน รถยนต์ตำรวจเปิดไฟนำหน้า 2-3 คัน ภารกิจนำขบวนรถกำนันไม่จำกัดจำนวนรถตำรวจ รถว่างจากภารกิจราชการมีกี่คันกำนันจ่ายหมด สำหรับ1ทริป หากวันนั้นมีมากกว่า1ทริปก็ทริปละ 10,000 อาจจะมีเบื้องลึกมากกว่านี้กำนันอาจเป็นแหล่งเงินทุนหลัก ของเหล่าตำรวจกลุ่มนี้ เช่นเดือดร้อนมีหนี้สินแปรพักมาสู่อาณาจักรโจรของกำนัน กำนันปลดหนี้ให้พร้อมให้เงินไปดำรงชีพ จริงๆแบบกำนันนกมีแทบทุกจังหวัด สร้างอิทธิพลมานาน จนส่งตัวเองหรือคนในครอบครัวเข้าไปเป็นรัฐมนตรีก็มี